ย้อนข้อตกลงตอนคบกัน กระต่ายพรรณนิภาเคยขอเงินเดือนสูงลิ่วด้านครูไพบูลย์แสงเดือนโอดหนัก แบบนี้จ่ายไม่ไหว ทำเอาช็อกตาตั้งไปตามตามกันเมื่อนักร้องลูกทุ่งสายอินดี้หน้าใส กระต่ายพรรณนิภา ได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์กับสามี ครูไพบูลย์แสงเดือนกลางเฟซบุ๊ก นับว่าเป็นการปิดฉากรักรับปีมังกรทองอีกคู่ของวงการบันเทิงไทย โดยกระต่ายได้ออกมาโพสต์ขอความว่า ทั้งคู่ตัดสินใจแยกทางกัน และได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยา เหลือเพียงพ่อกับแม่ของลูกเท่านั้น ทั้งคู่พยายามปรับเปลี่ยนและแก้ไขความบกพร่องซึ่งกันและกันมาโดยตลอด ทั้งสองคนจึงได้พูดคุยตกลงกัน มีความคิดเห็นที่ตรงกันและได้ทบทวนมาอย่างดีแล้ว ในขณะที่ครูไพบูลย์ก็ได้ออกมาโพสต์อีโมจิร้องไห้แบบรัวๆ ย้อนข้อตกลงตอนคบของกระต่ายครูไพบูลย์หากเมื่อย้อนบทสัมภาษณ์ของกระต่ายและครูไพบูลย์ที่ได้ออกมาเปิดใจถึงเส้นทางรักในรายการ คุยแซบโชว์ซึ่งในบางช่วงบางตอนของรายการทั้งคู่ได้เผยถึงข้อตกลงที่ตอนคบกันแรกๆโดยได้เล่าว่า กระต่าย ข้อตกลงของหนูตอนที่คบกันแรกคือขอตังเดือนละ 50,000 ได้ไหมจะไปซื้อเสื้อผ้า อันนี้ขอนอกจากเงินเดือนบางทีเราอยากได้ถ้าใส่ไม่ได้ก็เก็บไว้ในตู้ ครูไพบูลย์มันก็ไม่ได้ เราไม่ได้มีเงิน support ไรขนาดนั้นแต่ตอนแรกๆก็หนักใจ กระต่าย ตอนแรกๆก็ให้อยู่ค่ะ ครูไพบูลย์ตึบอยู่ครับ เดือนแรกให้เลยครับ ต่อมาเริ่มไม่ให้แล้วครับ มันไม่จำเป็นแล้วนะครับ เคยถามไหมทำไมต้องซื้อเสื้อผ้า 50,000 ครูไพบูลย์ถามครับ ผมบอกไม่จำเป็นเขาบอกว่าใส่แล้วคนจำได้ถ่ายรูปลงคนจำได้ เดี๋ยวเขามาแซะหนูอีกว่าใส่แต่ชุดเดิม พวกของแบรนด์เนมก็ตามโอกาสเราไม่ได้ไปซีเรียสอะไร ส่วนใหญ่น้องจะชุดร้องเพลงมากกว่า กระต่าย แฟชั่นเราใส่ชุดนี้ถ่าย MV เราก็เปลี่ยนไปอีกชุดหนึ่ง ครูไพบูลย์แต่ข้อเสนอของเขาก็ได้แค่เดือนเดียว หลังจากนั้นไม่ไหวแล้ว